เอาละครับเห็ดตะไคร้ดอกแรกนะครับ เช้าวันที่สามนะครับ นี่นะครับนี่มีดอกเล็กด้วยนะครับ นี่ครับเห็ดตะไคร้นะครับ ดอกแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเห็ดดอกนี้กันนะครับว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับ เห็ดตะไคร้นะครับ นี่ครับ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ แก่ นี่ครับ แก่แล้วครับ เอาลูกๆมันไปแล้วกันครับ ลูกก็เสีย อันนี้พอกินได้ครับ นี่อีกหนึ่งดอกนะครับบานนะครับตะไคร้นะครับ ที่มันบานไปแล้วครับ ยังขึ้นน้อยอยู่นะครับ นี่เป็นวันแรกที่เห็ดตะไคร้ขึ้นนะครับ